이거 이거
그거 봐, 시퍼렇잖아.
ฮะ
시퍼런 건 안 되고 요게 요 대 가리 위에 요게 햇빛 바로 보 지.
อ๋อ อ๋อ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 
저런 거는 따야 돼.
ก็คือเก็บลูกใหญ่นะคะเนี่ย อันนี้ลูกใหญ่แล้วก็สีแดง ถึงจะเก็บได้ ต้องเลือกเก็บเอานะคะ ต้องเลือกเก็บเอา อย่างเช่นลูกนี้ เนี่ยลูกนี้ก็เป็น ลูกนี้ก็สีแดง สีแดงแล้วก็ลูกใหญ่ ลูกนี้ลูกใหญ่ คิดว่าลูกน้ำหนักละเท่าไหร่คะ นี่นะคะ สีแดงแล้วก็ลูกใหญ่เก็บได้ แต่ถ้ายังไม่สีแดงไม่เยอะ สีแดงไม่เยอะนะคะ ก็ยังไม่เก็บนะคะ แล้วก็ลูกเล็กก็ยังไม่เก็บ ต้องเลือกเก็บเอาดู
그리고 빈봉지 달린 거 있으면 따요.
อ๋อ알았어요โอปาแกก็บอกว่า ถ้ามีถุงที่ยัง ถ้ามีถุงก็ดึงออกด้วย เดี๋ยวให้ดูลูกนี้ ใหญ่มาก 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 ยิ่งลูกใหญ่ยิ่งราคาสูง ยิ่งลูกใหญ่ยิ่งราคาสูงนะคะเนี่ย ใหญ่มาก ขึ้นบันได ขึ้นบันได ไปค่ะ ไปดูต่อ
배달 일로 갖고 와서 여기 있어.
อ๋อ โอปตา
응.
진짜 이거 안 똑바로.
아니야, 아니야. 됐어, 됐어.
조심해. 조금 있어. 어, 어. ต้องเลือกดูด้วย
너무 많이 싸가지고.
ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก ดูสิ ลูกใหญ่มาก สีก็สวย ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ย มองเห็นหรือเปล่า แสงสะท้อน สี่ขีดได้หรือเปล่าลูกนี้ ต้องสี่ต้องได้ ลูกต้องได้ เนี่ย ลูกบิ๊กๆแบบเนี้ย ดูถุงแตกเลย ใหญ่จนถุงแตก ใหญ่มาก ใหญ่มากเนี่ย เห็นไหม ใหญ่จนถุงแตก ใหญ่จนถุงแตก แล้วก็เอาถุงนี้ออกด้วย เก็บแล้วเนี่ย ลูกนี้ทำไมมันอยู่ ข้างในซอกหลืบ อยู่ในซอกหลืบ นี่แดงเต็มต้นเลย เลือกเก็บเลยจะเก็บแบบไหน นี่ลูกที่เก็บได้ แสงมันสะท้อนนะคะ ลูก โอ้ย ลุ้นมาก นี่ลูกที่เก็บได้ต้องลูกใหญ่ ลูกใหญ่ๆบิ๊กๆแบบนี้ สีแดงๆแบบนี้เก็บได้ โอเค เนี่ย ลูกหนึ่งเนี่ย ซ้อนสะท้อนแสง แดงเต็มเลย แดงเต็มต้นเลย ลูกใหญ่มาก ใหญ่ได้อีกนะเนี่ย ใหญ่ได้อีก ยิ่งใหญ่ยิ่งราคาสูง ยิ่งใหญ่ยิ่งราคาสูงนะคะ เพราะว่ามันมีน้อย ลูกใหญ่ก็ ร้อยกล่องก็มีลูกใหญ่ประมาณสิบกล่องได้ ยิ่งใหญ่ยิ่งราคาสูง นี่นี่ลูกนี้ยิ่งบิ๊ก สะท้อนแสงมองไม่เห็น เดี๋ยวต้องเอามันลงมา นี่ถุงแตกเลยเห็นไหม ใส่ถุงแตกเลย บางลูกก็สียังไม่ได้ ถุงแบบนี้ก็เด็ดออก เด็ดออก เด็ดถุงออก เนี่ยลูกนี้สีแดงได้แล้ว แบบนี้เลย สีสวยมาก สีสวยและสดมาก กลับบ้านได้ค่ะ เต็ม